คลิปนี้เราจะมาพูดถึงทฤษฎีเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องร่างทรงจากผู้กำกับโต้งบรรจงโดยมีคุณนาฮงจินเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ ก่อนอื่นกดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนรักแมวนะครับ สาเหตุที่คนรักแมวยังไม่ move on กับหนังเรื่องร่างทรงมีสองเหตุผลครับเหตุผลที่หนึ่งคือคลิปความรู้สึกหลังจากดูภาพยนตร์เรื่องร่างทรงมันมีคนดูเยอะครับเทียบกับช่องอื่นวิวแค่นี้อาจจะแค่นิดเดียวโคตรนิดเดียวแต่สำหรับช่องเล็กๆอย่างช่องคนดีคือคนรักแมว สองถึงสามร้อย วิวก็ถือว่าเหนือความคาดหมายแล้วครับเหตุผลที่สองก็คือตั้งแต่ผมไปดูในโรงจนมาถึงวันนี้คนรักแมวก็ยังครุ่นคิดถึงเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ไม่หยุดครับพินิจพิเคราะห์พิจารณาตรงนี้มันยังไงตรงนั้นมันยังไงจนตกผลึกมาสองทฤษฎีครับก็เลยจะมาเล่าให้ฟังก่อนจะไปถึงทฤษฎีที่ว่าคนรักแมวขอเท้าความเนื้อเรื่องก่อนนะครับ spoil นะ spoil โอเคเริ่มกันเลยร่างทรงจะเล่าผ่านครอบครัวครอบครัวหนึ่งผมจะเอาน้องมิ้งเป็นศูนย์กลางนะครับโดยจะมีน้องมิ้งเป็นลูกสาวยายน้อยและตัวยายน้อยเนี่ยมีพี่น้องรวมตัวเองด้วยเนี่ยสามคนคือลุงมานิตพี่ชายแล้วก็ป้านิ่มน้องสาวโดยทางสายเลือดของคนตระกูลนี้ต้องสืบทอดการเป็นร่างทรงของย่าบายันสืบทอดเฉพาะลูกหลานที่เป็นผู้หญิงโดยรุ่นของลุงมานิตยายน้อยป้านิ่มทีแรกคนสืบทอดก็คือยายน้อยแต่แกไม่รับหนีไปเข้าศาสนาคริสต์แล้วก็แต่งงานมีลูกมีผัวรู้สึกการสืบทอดนี้ต้องห้ามมีผัวนะครับป้านิ่มเลยรับสืบทอดเป็นร่างย่าบายันแทนพอมารุ่นลูกลุงมานิตก็แต่งงานกับน้าแป้งมีลูกชายหนึ่งคนยายน้อยก็แต่งงานกับตาวิโรจน์มีลูกสาวหนึ่งคนลูกชายหนึ่งคนซึ่งลูกสาวที่ว่านี่ก็คือน้องมิ้งนั่นเองครับงงไหมไม่งงนะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ตาวิโรจน์พ่อของน้องมิ้งเสียครับซึ่งในงานศพน้องมิ้งก็แสดงอาการแปลกๆยายน้อยก็กลัวว่าย่าบาหยันจะเล็งน้องมิ้งให้เป็นทายาทร่างทรงคนต่อไปแต่ป้านิ่มเจ้าของตำแหน่งคนปัจจุบันกลับไม่คิดอย่างนั้นครับปัญหาคือสองพี่น้องป้านิ่มกับยายน้อยเนี่ยไม่ถูกกันก็เลยไม่เคยจับเข่าคุยกันจริงๆจังๆสักทีป้านิ่มพยายามจะใช้คาถาพิธีกรรมที่เรียนมาเพื่อช่วยหลานสาวส่วนยายน้อยก็เข้าใจผิดคิดว่าน้องสาวจะเอาลูกตัวเองไปสืบทอดทั้งที่ความเป็นจริงน้องมิ้งไม่สามารถสืบทอดตำแหน่งได้ด้วยเหตุผลบางประการ คนรักแมวขอข้ามไปช่วงท้ายเลยนะครับคนรักแมวค่อนข้างมั่นใจว่าผีที่มาสิงน้องมิ้งนั่นคือผีปอบครับซึ่งถ้าใครดูแล้วก็อาจจะเถียงคนรักแมวว่าเฮ้ยปอบที่กูรู้จักมันไม่ได้ Resident Evil ขนาดนี้นะไอ้คนรักแมวใช่ครับปอบที่เรารู้จักไม่ใช่แบบนี้แต่ด้วยพฤติกรรมแดกนั่นแดกนี่ผิดผีผิดคลำสุดท้ายก็จะกลายเป็นปอบนั่นเองและปอบแบบ original ก็คงไม่ส่งหนังให้มัน peak ไปถึงขนาดนี้สรุปเลยคนรักแมวคิดว่าน้องมิ้งเป็นปอบครับส่วนสาเหตุนั้นคนรักแมวมีสองทฤษฎีครับ คำเตือน ทฤษฎีพวกนี้เกิดจากการคาดเดามโนภาพคิดไปเองคิดเองเออเองของคนรักแมว ไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงเวลาโม้กับเพื่อนได้นะครับ ทฤษฎีที่หนึ่งปอบคุณย่าบายัน ในหนังเรื่องร่างทรงอย่างที่เห็นในตัวหนังป้านิ่มจริงๆก็ไม่แน่ใจว่าคุณย่าบายันมาทรงแกจริงๆหรือเปล่ารู้แต่ว่าพวกวิชาอาคมพิธีกรรมต่างๆที่เรียนมาจากร่างทรงรุ่นก่อนอันเนี้ยมันของจริงซึ่งแต่เดิมทีตำแหน่งนี้เป็นของยายน้อยแม่ของน้องมิงแต่แกไม่รับและหนีไปเข้าศาสนาคริสต์เป็นไปได้ว่าคุณย่าบายันไม่ได้เลือกป้านิ่มแต่เปลี่ยนไปเป็นผีปอบแทนที่จะเป็นผีรักษาอย่างที่เคยเป็นถ้าย่าบายันมีจริงผีปอบมีจริงพระเจ้าก็ต้องมีจริงครับคนรักแมวจะพูดในบริบทที่เรื่องลี้ลับทั้งหมดมีจริงนะครับการที่ยายน้อยไม่ได้เป็นปอบก็อาจจะเพราะมีศรัทธาในพระเจ้าครับปอบคุณย่าบายันก็เลยมาเข้าน้องมิ้งลูกสาวแทนเพราะน้องมิ้งไม่ได้มีศรัทธาอะไรเป็นคริสต์แค่ในบัตรประชาชนเท่านั้นหลังจากน้องมิ้งเริ่มออกอาการยายน้อยก็หาวิธีรักษาไปเรื่อยแม้กระทั่งให้ลูกสาวเข้าพิธีรับขันซึ่งพิธีนี้ไม่สำเร็จแต่ก็ทำให้ร่างของน้องมิ้งเปิดและพวกผีร้ายสัมภเวสีต่างๆนานาก็เข้ามาหลอมรวมกับปอบคุณย่าบายันจนกลายเป็นห่าก้อมในที่สุดรู้สึกศัพท์จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวคนรักแมวจะอธิบายให้ฟังห่าก้อมคือปอบที่เลเวลตันเท้าออกแสงแข็งแกร่งปราบยากและอันตรายที่สุดเรียกง่ายๆว่าเป็นพญาผีปอบนั่นเองซึ่งจุดสังเกตง่ายๆก็คือห่าก้อมเป็นโคตรผีปอบที่มีบริวารรับใช้แล้วก็มีลิ้นสีดำน้องมิ้งลิ้นสีดำไหมคนรักแมวไม่ได้สังเกตแต่ช่วงร่างทรง Resident Evil น้องมิ้งมีบริวารแน่นอนซึ่งเหยื่อรายแรกของปอบย่าบายันก็คือยายตาบอดท้ายวัดครับเป็นไปได้ว่ายายตาบอดจะเป็นคนมีวิชาและต้องการจะช่วยเหลือน้องมิ้งเหมือนที่ป้านิ่มพยายามจะทำอยู่ตลอดทั้งเรื่องซึ่งทั้งยายตาบอดและป้านิ่มก็เสียชีวิตในลักษณะเดียวกันก็คือไหลตายและการตายของป้านิ่มอาจจะเป็นคำเตือนถึงอาจารย์สันติว่ามึงอย่าเข้ามายุ่งแต่อาจารย์สันติก็ยืนยันว่าจะทำพิธีต่อซึ่งผลของมันก็ชิบหายอย่างที่เราเห็นในหนังส่วนเรื่องรูปปั้นคุณย่าบายันที่คอหักตกลงมาเป็นไปได้ว่าอาจจะสื่อว่าคุณย่าบายันบัดนี้ได้กลายเป็นอสุรกายห่าก้อมโคตรผีปอบไปเรียบร้อยแล้วอีกทั้งถ้านับกันแค่สายเลือดก็ไม่มีใครจะสืบทอดร่างทรงย่าบายันได้อีกแล้วแต่ในความเชื่อของคนอีสานจริงๆนะครับการสืบทอดร่างทรงเนี่ยส่งต่อให้ครอบครัวอื่นได้นะครับเคยมีกรณีที่คนรักแมวอ่านเจอว่าบางทีก็ส่งขันให้คนข้างบ้านบูชาต่อก็มี ทฤษฎีที่สองผีปอบมาจากที่อื่น อันนี้มีความเป็นไปได้สามกรณีนะครับกรณีที่หนึ่งอย่างที่เราเห็นในหนังครับน้องมิ้งเคยทำแท้งมาก่อนและถูกผีเด็กลูกตัวเองรังควานจนต้องเอาว่านกันผีมาไว้ในตู้เสื้อผ้าเป็นไปได้ว่าน้องมิ้งอาจจะเคยรับขันมาจากอาจารย์คนเดียวกันกับที่ให้ว่านกันผีนี่มาแต่ด้วยพฤติกรรม one night stand ของน้องมิ้งทำให้ผิดคลำและกลายเป็นปอบในที่สุดกรณีที่สองขันที่ไปรับมาอาจจะเป็นขันปอบอยู่แล้วและกรณีสุดท้ายยายตาบอดท้ายวัดเป็นปอบและในงานศพของตาวิโรธน้องมิ้งอาจจะดวงตกจิตอ่อนหรืออะไรประมาณนั้นปอบยายตาบอดก็เลยมาเข้าร่างน้องมิ้งแทนส่งผลให้เจ้าของร่างเก่านั่นก็คือยายตาบอดท้ายวัดนอนตายไปเฉยๆอย่างปริศนาต่อมายายน้อยก็พยายามรักษาด้วยการพาน้องมิ้งไปหาหมอผีรับขันซึ่งไม่สำเร็จแต่ก็ทำให้น้องมิ้งร่างเปิดวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายก็เลยมาหลอมรวมกันกับปอบน้องมิ้งจนกลายเป็นห่าก้อมในที่สุดซึ่งการที่รูปปั้นย่าบายันคอหักเป็นไปได้ว่าห่าก้อมน้องมิ้งอาจจะทรงพลังจนคุณย่าบายันเอาไม่อยู่และโดน finish him จนคอขาดอย่างที่เห็น แล้วถ้าผีปอบมาจากที่อื่นจะรู้ความลับของยายน้อยได้ยังไงต้องบอกว่าความเชื่อของคนไทยนะครับผีนะครับรู้ทุกอย่างครับไม่ว่าบรรพบุรุษคุณจะจบอะไรมาจบป สี่ ไม่ได้เรียนหนังสือหรือบางตระกูลบรรพบุรุษเนี่ยพูดไทยไม่ได้ด้วยซ้ำแต่มีความสามารถช่วยลูกหลานในการเรียนตำราสมัยใหม่ได้เสมอโดยเฉพาะการสอบหรือบางทีตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่เคยถูกหวยเลยสักครั้งซื้อร้อยครั้งถูกอยู่แค่ครั้งเดียวหรือบางคนไม่ซื้อหวยด้วยซ้ำแต่พอตายกลายเป็นผีปุ๊บสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าหวยจะออกอะไรแล้วก็สร้างสถานการณ์ให้ญาติที่มีชีวิตอยู่ตีเป็นเลขหวยงวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามหลังจากงานศพเราจะได้ยินคำว่ากูว่าละตัวมันต้องออกจังซี่อยู่เสมอฉะนั้นในความเชื่อของคนไทยผีรู้ทุกอย่างครับ ส่วนปมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นต้นตระกูลของตาวิโรธพ่อน้องมิ้งเคยฆ่าคนมาเยอะหรือปู่ของน้องมิ้งโดนของจนเผาโรงงานตัวเองและฆ่าตัวตายไปซึ่งไอ้ของที่คุณปู่โดนเนี่ยเขาสาบนามสกุลนะครับพวกทายาทที่สืบสันดานกันมานี่ก็น่าจะส่งผลแต่คนรักแมวไม่คิดว่าเรื่องพวกนั้นจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องมิ้งกลายเป็นปอบครับมันอาจจะเป็นแค่แรงส่งเสริมเหมือนลมที่พัดให้ไฟที่มันมีอยู่แล้วลุกโหมแรงขึ้นส่วนเรื่องบริวารของน้องมิ้งคนรักแมวเชื่อว่าถ้ายายน้อยไม่ขายเนื้อหมาแต่ขายเนื้อหมูบริวารของน้องมิ้งก็จะกลายเป็นหมูแทนครับ ก่อนจากกันไปคนรักแมวอยากจะเห็นทฤษฎีของคุณผู้ชมครับพวกช่องว่างต่างๆนานาที่ผู้กำกับเว้นไว้ให้เราคิดเอาเองมีตรงไหนน่าสนใจบ้างรวมไปถึงถ้ามีข้อมูลที่จะมาแย้งทฤษฎีของคนรักแมวคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนคลิปนี้ผมลักกี้คนดีคือคนรักแมวสวัสดีครับ